ข้าวกันค่ะ วันนี้ป้ากินข้าวแต่เช้าอีกแล้ว
อืม
น้ำพริกค่ะน้ำพริกปลาย่าง ปลาร้าปลาย่าง
อืม
แล้วก็น้ำพริกกะปิ
ไม่ต้องทำป่นอย่างนี้นะคราวหน้าทำให้มันมี
อ๋อปลาน่ะเหรอ
เนื้อปลา
ไม่รู้นึกกลัวเป็นก้างไง แกะแต่เกล็ดมันออกอ่ะ
สับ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 เอา กินถูกเนื้อมันด้วย
ไม่รู้สิตำป่นปี้เลยกลัวก้าง น้ำพริกปลาย่างนะคะ อันนี้ผักต้มแล้วก็ผักสดด้วย
อืม
อันนี้ผักบุ้งผัดกับกะหล่ำปีผัด ชะอมทอดแล้วก็น้ำพริกกะปิ
กินจะเข้าปากได้ไหม
เดี๋ยวนี้ใส่บาตรทุกวัน
ดีแล้วแหละ
ป้าก็เลยได้กินข้าวแต่เช้าแทบทุกวัน
จ้ะ มันอยู่อีกกี่วันไม่รู้
ฝีมือข่อยพี่น้อง แซ่บแซ่บเด็ก ย่องเจ้าของนะคะ ไม่มีใครยอยอเอง
มันไม่ได้อร่อย อยู่ที่คนทำหรอกอร่อยอยู่ที่คนบอกเนี่ย
ไม่เผ็ดหรอก พริกแค่4 เม็ดเอง อย่าไปตักโดนลูกโดดกันแล้วกัน
ลูกโดดของเรานี่มันเผ็ดไหม
เผ็ดสิลองดูก็ได้อะ
เนาะ อืม
ตาสว่างเลยไหม มันหอม ไม่งั้นฝรั่งกินนะ
อืม
ฝรั่งน่ะ ฝรั่งไม่ค่อยสบายนะคะ กินให้หมดต้ม ตำลึงก็อ่อนๆเอา
อืม
ลงไปเก็บมาพร้อมกับผักบุ้งผักบุ้งก็เก็บมา
ระวังนะงูนะ
ใหม่ๆกลัวอยู่
เมื่อวานเนี่ยงูอ่ะมันมี ตัวโออยู่บนนั่นด้วยตรงคอมันอ่ะ แต่มันยังไม่ได้ยกแผ่แม่เบี้ยเท่านั้นแหละ
มันก็คงไม่กัดมักง่ายหรอกถ้าไม่ไปเหยียบมันอะ
มันกัดหรอกแต่ว่ามันไปช้ามากเลย ขนาดงูเล็กนะไปช้าช้าน่ารักน่ารัก
บ่มักนำดอกข่อย ข่อยย้าน
หน้ามันน่ารักหน้ามันเป็นแบบ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเด็กอะ ไม่ถูกมันก็กัดเลย แล้วจะเหวี่ยงลงไปกลางทุ่งนาแล้วทีนี้กลัวมัน <laughs> จะโดดมาใส่ตัวเอง เห็นไหม ตรงปทุมเนี่ย งูอะไรอะงูเป็นป้องป้องอะ งูทับสมิงคานอะ กัดไม่รู้สึกตัวเลย
ตายไหม
ยัง ไปหาหมอไปหาไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลตรวจแล้วไม่เจอพิษว่างั้น
มันอาจจะไม่ใช่งูพิษ
งูพิษดิทับสมิงคานอ่ะ ตอนนี้ไม่รู้สึกตัวแล้วนอนหลับอยู่นั่นน่ะ ไปโรงพยาบาลใหญ่ไปแล้ว
ถ้ามันมีแค่กิ่งเดียวมันทำไมได้กินหลายคำจัง
ไม่ติดแต่เนาะเอามาปลูกไม่ติดนะเนี่ย
ไม่ติดติดติดขึ้นมาก็ตาย
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ติด
ป้าหาช้อนกินเนื้อปลาย่างนะคะ ไม่รู้นึกว่า ให้ตำให้ละเอียดก็เลยตำละเอียดยิบเลย กลัวก้างมันตำฟันตำเหงือก
ปลาหลดอ่ะ ปลาหลดย่างอ่ะมันแข็งเลยสับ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 แล้วก็ตำตำตำให้มันละเอียดตำพอให้มันนุ่มๆ ทำอันนี้ด้วยเหรอ อะไรเนี่ย
ทำใส่บาตรหมูทอด หมูทอดกระเทียม ยังมีอีกนะ อยู่ในก้นจานนั่นแหละ2-3 ชิ้นมั้ง
กินนั่นด้วยกินนี่ด้วยไม่ใช่ไอ้แหวนะได้กินอย่างเดียว
เขาบอกว่ากินให้หมดเป็นอย่างๆไปเพราะว่า มันจะได้รู้ว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน
เอาน้ำพริกมาให้กินกับปลากินแต่ปลาไม่กินน้ำพริกบอกไม่ work แต่เอาน้ำพริกนี้ กินแต่ปลาย่าง กินแต่ปลาเค็ม
อ๋อเขาก็กินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้วนะ
อืม
แต่ว่าถ้าทำน้ำปลาพริกน้ำปลาแล้วก็
อืม
กินหมด แบบนี้ฝรั่งน่าจะกินได้นะน้ำพริกกะปิผัดผัก
กินได้มันชอบกิน ชอบกิน
ชะอมชะอมบ้านเรานะ
เนี่ย
ชะอมที่เธอเก็บตอนนั้นแหละ
ทำไมเยอะจัง
ก็มันยังไม่ได้ใช้ไง ได้แกงไปหน่อยนึง
อืม
แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ไปเก็บมาอีกนิดหน่อย ชะอมป้ากำลังแตกยอด มาค่ะมากินข้าวกัน
นะ
ตำลึงก็อ่อนๆ ไม่ใช่ว่าเก็บมาแค่นั้นนะมันแตกอยู่แค่นั้น
ดีเนี่ย
มันเพิ่งจะออกมานิดนึง ยาวประมาณเกือบฝ่ามืออ่ะ เลยเก็บมา
พอถึงลำบากบนยิ่งกว่านี้เราก็กินอันนี้แหละ
แซ่บอยู่ดอกน้อยนึงพี่น้อง ชะอมชุบไข่ พริกกะปิ
อิ่มแล้ว
ผัดผักบุ้ง น้ำพริกปลาย่าง ไม่ค่อยข้น ป้าบอกอิ่มแล้วพะนะ เขาท่านเบิดเลย กินข้าวแต่เช้าเกิน ผัดผักไม่ได้ใส่อะไรเลย เขาให้ใส่รสดีนิดนึง กลัวมันจะเค็ม กินกับน้ำพริกกะปิ
อืม ผัดผักบุ้ง กับพริกกะปิมันเข้ากันอยู่แล้ว ว่า
โอ้มืด ป้าอิ่มแล้วค่ะ เอาละค่ะ
แล้วบ๊ายบาย
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มันเปรี้ยวหรือมันเค็ม น้ำพริกกะปิ
ดี
สวัสดีค่ะ